รสชาติบอกไม่ถูกครับแต่อร่อยอร่อยครับ สวัสดีครับคนทำกิน Channel นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบการผสมกันระหว่างกาแฟสด แล้วก็กาแฟโบราณนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆที่ขายกาแฟโบราณหลายๆคนนะฮะสั่งเมล็ดกาแฟของผมไปแล้วก็เอาไปผสมกับกาแฟโบราณของเขานะครับ วันนี้ผมก็เลยทำคลิปวิดีโอนะครับเพื่อมาทดสอบดูว่ากาแฟสดผสมกับกาแฟโบราณเนี่ยมันจะสามารถ ทำขายได้ไหมแล้วก็มีรสชาติเป็นยังไงนะครับ และที่สำคัญเลยเป็นการเพิ่ม ความหลากหลายให้กับ เมนูในร้านเรานะครับผมวันนี้ผมมีเมล็ดกาแฟสดนะครับตัวนี้เป็นของ Coffee Premier นะครับ เป็นเมล็ดกาแฟอาราบิก้าแล้วก็ผสมกับตัวเอสเปรสโซ่ที่รวมอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะมีเม็ดกาแฟโบราณนะฮะตรามังกรบินนะครับ ผมจะเอาส่วนผสม กาแฟสด 40 ml แล้วก็กาแฟโบราณ 40 ml นะครับ น้ำกาแฟอย่างละครึ่งนะฮะแล้วเอามาปรุงดูนะฮะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ วันนี้เราจะใช้หัวชงนะฮะเป็นแบบ single shot นะครับเป็นหัวชงที่ใช้สำหรับ ชงกาแฟร้อนนะครับ วันนี้เราจะมากลั่นน้ำกาแฟ แค่ 40 ml นะครับเราก็ใช้หัวชงแค่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เราได้น้ำเอสเปรสโซ่ ของกาแฟสด 40 ml แล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นกาแฟโบราณ 40 ml เช่นกันนะครับใช้หัวชงเดียวกันครับ โอเค นี้เราจะได้น้ำกาแฟสดแล้วก็กาแฟโบราณนะฮะอย่างละ 40 ml นะครับ น้ำกาแฟในนี้ก็คือ 80 ml นะครับ ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนของการปรุงนะฮะก็จะใช้ครีมเทียมนะฮะ1ช้อนโต๊ะครับ ครับ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะครับผม โอเคครับน้ำตาลทรายแล้วก็ครีมเทียมละลายแล้วแล้วก็เติมนมข้นจืดแล้วก็นมข้นหวานลงไปนะครับ อย่างละ 20 ml นะครับ นมข้นจืดนมข้นหวานก็เป็นของคาร์เนชั่นนะครับ ตักน้ำแข็งแก้ว 18 ออนซ์นะครับในแก้วเสิร์ฟ 18 ออนซ์นะครับผมแล้วก็เทน้ำกาแฟที่เราปรุงเสร็จเมื่อกี้นะฮะลงไปนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำกาแฟสดแล้วก็น้ำกาแฟโบราณผสมกันนะครับ จากนั้นเราจะเติมฟองนมลงไปนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ เสียบหลอดพร้อมเสิร์ฟนะครับ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับกาแฟสดผสมกับกาแฟโบราณนะฮะในแบบคนทำกินนะครับ โดยปรุงในเครื่องปรุงพื้นฐานของคาปูชิโน่เย็นของกาแฟสดนะครับ เดี๋ยวรสชาติจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปชิมกันดูนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง Channel คนทำกินนะฮะแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะไปชิมกันก่อนนะครับก่อนจบคลิปนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูนะครับว่ากาแฟสดกับกาแฟโบราณเนี่ยผสมกันแล้วออกมาจะเป็นยังไงนะครับ มัน รสชาติบอกไม่ถูกครับแต่อร่อยอร่อยครับ คือจะได้รับรสชาติของกาแฟทั้งสองแบบเลยนะครับก็คือกาแฟสดแล้วก็กาแฟโบราณนะครับ มันจะทำให้กาแฟสด เพิ่มความเข้มความขมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปปรับใช้เพื่อเพิ่ม ความหลากหลายให้กับเมนูในร้านของเพื่อนๆนะครับผมเหตุผลที่ผมทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาก็จริงๆผมก็ไม่ได้ขายจริงนะฮะแต่ว่าอยากจะลองดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง เยี่ยม